อ่ะสวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับกลุ่มทหารรับจ้างทหารอาสานะครับของทั้งฝั่งรัสเซียแล้วก็ฝั่งยูเครนนะครับโดยจะเริ่มต้นในฝั่งของรัสเซียก่อนนะครับผมแน่นอนนะครับว่า <coughs> กลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียเนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันนะครับในสื่อหลายๆสื่อเนี่ยเราคงรู้จักกันในนามกลุ่ม Wagner Group นะครับ Wagner Group เนี่ยเป็นกลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียนะครับซึ่งมีบทบาทอยู่ในสงครามยูเครนณปัจจุบันนะครับ โดยมาทำความรู้จักกับกลุ่ม Wagner Group มันก่อนนะครับ Wagner Group เนี่ยความจริงแล้วนะครับถ้า อ้างอิงจากสำนักข่าวตะวันตกอย่างเว็บไซต์ economist.com เนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า Wagner Group เนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยถือว่าไม่มีตัวตนนะครับจะมีวลีที่สื่อต่างประเทศใช้เรียกว่า from a legal perspective เนี่ย Wagner doesn't exist นะครับ ไม่มีตัวตนในทางกฎหมายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย <coughs> ถ้าเราสืบต่อไปได้เนี่ย Wagner Group เนี่ยเขามีที่มานะครับจากบริษัทรักษาความปลอดภัยนะครับของรัสเซียนะฮะโดยนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าของเป็นผู้ใกล้ชิดกับท่านผู้นำปูตินมากๆนะครับมีนามว่าคุณเยฟเกนีพริโซชินนะครับพิโกชินอ่านผิดขออภัยนะครับโดยได้รับฉายาว่าเป็น The Putin Chef หรือเป็นเชฟส่วนตัวของปูตินนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นฉายาเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนปรุงอาหารอะไรยังไง Wagner Group เนี่ย ก็ได้ถูกพบว่ามีบทบาทนะครับเคยทำปฏิบัติการรบในซีเรียนะครับโดยสหรัฐเนี่ยได้ทำการสังหารกลุ่มทหารที่เข้าร่วมรบในซีเรียนะครับแล้วก็ได้ยืนยันแล้วว่าสมาชิกที่เสียชีวิตเนี่ยคือสมาชิกของกลุ่ม Wagner Group และในเวลาต่อมานะครับในปี 2014 เนี่ย <coughs> Wagner Group เนี่ยได้มีบทบาทนะครับในการช่วยกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนตะวันออกของทางยูเครนนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยรัสเซียเนี่ยสนับสนุนนะครับซึ่งรัสเซียก็ปฏิเสธว่า ไม่มีทหารรับจ้างชื่อ Wagner Group นะครับทำการรบให้รัสเซียนะครับเป็นเพียงทหารอาสาหรือชาวรัสเซียอาสาเท่านั้นนะครับ โดยจากนิตยสารออนไลน์Republic RU เนี่ย ก็ได้บอกว่า Wagner Group เนี่ยมีสมาชิกประมาณ 2,500 คนนะครับค่าจ้างอยู่ที่ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐถ้าตีเป็นเงินไทยก็เยอะอยู่นะครับประมาณ 150,000 หรือ 150,000 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยข่าวตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเพียงรายงานข่าวที่ผมรวบรวมมาเท่านั้นนะครับ ในส่วนของทางยูเครนเนี่ยมีประเทศไหนบ้างนะครับที่ส่งทหารอาสาเข้าไปนะครับก็มีรายงานจากหลายสำนักข่าวนะครับว่ามีทหารอาสาจากหลายประเทศนะครับเช่น <coughs> ขออภัยครับเช่นอียิปต์นะครับประเทศโปรตุเกสนะครับ อดีตหน่วยรบเกาหลีใต้นะครับ UDT SEAL นะครับ แล้วก็อดีตหน่วยนาวิกโยธินอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามเนี่ย สื่ออย่าง BBC ก็รายงานว่านะครับจากที่เขาลองติดต่อสอบถามบริษัททหารรับจ้างที่เป็นทางการของตะวันตกเลยเนี่ยเขาหลายบริษัททหารรับจ้างเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่มีการส่งทหารรับจ้างนะครับที่ถูกว่าจ้างโดยรัฐบาลยูเครนอย่างเป็นทางการเข้าร่วมรบนะครับผม เนื่องจากว่า สมาชิกบางส่วนที่อาจจะเป็น สมาชิกเก่าของบริษัททหารรับจ้างเนี่ยส่วนมากก็อาจจะลาออกแล้วแล้วค่อยไปร่วมรบให้กับยูเครนนะครับ แต่จากมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับ <coughs> การที่ยูเครนเนี่ยเขาเปิดรับสมัครทหารอาสานะครับ ผ่านสถานทูตหลายประเทศเนี่ย ก็เพื่อเป็นช่องทางให้อดีตทหารนะครับประชาชนหรือว่าผู้มีทักษะทางทหารเข้าร่วมรบนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นช่องทางเดียวกับที่รัสเซียเนี่ย เคยใช้นะครับก็คือบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราเปิดรับทหารอาสาหรือชาวรัสเซียเราไม่ได้จ้างทหารรับจ้างนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับจากหลายสื่อถ้าเราดูเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ายูเครนเนี่ยก็มีทหารเก่า ทหารรับจ้างเข้าไปเหมือนกันนะครับซึ่งสถานทูตยูเครนเนี่ยก็ได้เปิดรับเลยนะครับว่าเนี่ยเราเปิดนะใครอยากมารบให้เราเรามีค่าตอบแทนให้นะครับซึ่งสมรภูมิยูเครนเนี่ยเป็นสมรภูมิที่นักการทหารเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่า มันเป็นสมรภูมิที่มีการใช้ทหารรับจ้างจากหลายประเทศเนี่ยหรือทหารอาสาเนี่ยในการรบกับรัสเซียนะครับซึ่ง มันเหมือนเป็นบทเรียนให้กับหลายประเทศว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นแนวรบ รูปแบบใหม่หรือเปล่าเช่นอนาคตถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งมีสงครามเนี่ยมันจะไม่ได้ทำเพียงประเทศเดียวละมันจะมีทหารจากหลายประเทศเข้ารบด้วยหรือเปล่านะครับนี่แหละที่สำคัญ และอีกข่าวที่ เป็นประเด็นร้อนในโซเชียลก็คือมีข่าวว่า ทหารรับจ้างของฝรั่งเศสนะครับหรือ Legionnaire เนี่ยมีการส่งทหารรับจ้างไปช่วยรบที่ยูเครนซึ่ง อันนี้เนี่ย <coughs> ทางผู้สื่อข่าวของ ทหารรับจ้างฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีนะครับซึ่งอดีตสมาชิกที่เป็นชาวยูเครนเนี่ยเขาลาออกจากการเป็นทหารรับจ้างฝรั่งเศสแล้วถึงไปร่วมรบกับยูเครนนะครับแต่ไม่มีที่ Legionnaire หรือทหารรับจ้างฝรั่งเศสเนี่ยส่งมาแบบทางการไม่มีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นเพียงการวิเคราะห์นะครับจากสื่อต่างๆนะครับท่านใดที่มีข้อมูลใหม่ๆก็มาแลกเปลี่ยนในคอมเมนต์ได้นะครับหากข้อมูลตัวนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับสวัสดีครับ